คือกูจำได้นะเมื่อกี้กูเพิ่งอัดไป แล้วกูมาดูอีกทีทำไมกูเป็นแบบนี้หือ โอ้โห คลิปเสียอะไรวะ เมื่อกี้ก็เพิ่งโวยวายบอกว่าเอ้ยกูสุ่มได้ตัวดีๆนะเว้ยเอ้ยกูสุ่มได้เรือเป็ดนะเฮ้ย ไอ้เหี้ยแล้วแม่งคลิปเสียไอ้สัตว์ โอ้โห กูแล้วกูจะได้ยอดวิวไหมเนี่ยหือ กูจะได้ยอดวิวไหมเนี่ยหือ โอเคไม่เป็นไรเราก็ เออวันนี้ก็เพิ่งทำงานเสร็จนะผมเพิ่ง ที่นี่ก็อยู่บิ๊กซีนะผมก็กำลังจะมาซื้อข้าวนะ เออ บอกว่าแม่งถ่ายแล้วแม่งคลิปเสีย โอ้คลิปเสียกี่ครั้งก็ไม่รู้ โอเคนะผมวันนี้เขาก็รับบัณฑิตน้อยนะ โอเคเราก็ เออเดี๋ยวไปดูสิ่งที่ได้จากกัจช่ากันเลยนะผมว่า มันจะเป็นอะไรกันนะผมก็ไปไปดูกันเลยนะผม ก็ไม่อยากจะโม้ครับน้องๆก็คือพอดีพี่ได้เนี่ยมุดดุริยางค์ครับน้องๆ นี่ ก็ไม่อยากจะโม้อะครับ คือไม่รู้มันโหดป่ะนะ เนี่ย เนี่ยครับน้องๆก็พี่ที่สุ่มได้นะผม ก็เดี๋ยว ไม่พูดมากผมเดี๋ยวปิดเสียงแป๊บนึง แล้วเป็ดนะผม ปั้นยังไงเนาะดูกัน ก็อยากจะรู้นะว่ามันโหดยังไงอะ แต่ที่รู้ก็น่าจะโหดนะผมเพราะว่า เคยดูค่า status มาแล้วนะผม โอเคอัดอยู่ปะเนี่ยอย่าให้คลิปเสียนะเฮ้ยคลิปเสียนี่กูหัวร้อนนะเฮ้ย บอกไว้ก่อน เอาไปเอาไปนะผม เหลือเป็ดนะผม นี่นะผม มาแล้ว เอาอะไรดีเนาะผสม มีเลียวนาดเปล่า โอ้ยมันจะเต็มจะเต็มเฮ้ยมันจะเต็มไม่ไหวแล้ว ผมต้องเอาเป็ดดาวแล้วแหละ นะ เป็ดดาวก็มีเยอะเยอะนะผมไม่รู้จะเอาตัวไหนไปไปทุบดีนะผม เอาเป็นมงแล้วกันนะมง โอเคนะผมมงแล้วก็อะไรต่อเอามงไปอีกนะผมเอามงไปแดกไปมงแล้วก็ ไปเดี๋ยวว่า เอาโคดะไปด้วยอะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แม็กแล้วนะผมแค่เนี้ย แม็กแล้วนะ นี่ รู้จักพลังโจมตีแล้วก็น่าจะแรงอยู่นะโอเคแต่วันนี้ก็มีแค่นี้นะผมก็ ตอนแรกก็คลิปเสียแล้วก็บ่นหัวร้อนนิดนึงนะผมก็ทนทนกันไปเถอะนะผมก็สำหรับวันนี้ก็ bye bye นะครับผม ลาก่อน